ฮือฮาพบพระพุทธรูปปูนปั้นโผล่ริมน้ำกลางหมู่บ้าน เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจสำนักศิลปากรที่ เก้า อุบลราชธานีโพสต์ภาพและข้อความระบุว่า นายธนพัฒน์จิตสุทธิผล ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ เก้า อุบลราชธานีมอบหมาย ให้นายสมเด็จลืมบำโนธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มโบราณคดีรวมกับนางสาวชนีเหล็กกล้าหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี ลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบกรณีมีชาวบ้านพบพระพุทธรูปปูนปั้นบริเวณริมน้ำ ในหนองใหญ่เขตหมู่บ้านหนองแสง เจริญพัฒนาตำบลโพนงามอำเภอบุทริกจังหวัดอุบลราชธานี ปรากฏว่าพบพระพุทธรูปปูนปั้นกว้าง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่านายสาครพลทีเป็นผู้ปั้นเมื่อราวประมาณ สาม ปีก่อน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Office ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของฉัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของฉันตั้งแต่ต้นจนจบ